สวัสดีวัน เช้าวันพฤหัส ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนครับเพื่อคิดทำยามเช้านะครับ วันนี้อากาศดีมากเลยนะครับ อุณหภูมิสิบ สิบเก้าองศาตั้งแต่ ตีห้าแล้วนะนะ แม้ว่า Android จะบอกยี่สิบเอ็ดองศานะครับแต่ นะ แต่ iOS ก็บอกก็สิบเก้านะฮะ นะ เราก็อยู่กับ วันนี้ก็เจอกับนักบุญก่อน นะฮะ วันนี้มาเร็วนะเพราะว่าเร็ว <laughs> นะ อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องปกติของ เราชาวคาทอลิกนะ แล้วก็ชาวคริสเตียนทั่วไปก็ตีห้าหกโมงเช้าก็จะ เช้านะ วันนี้ก็เป็นวันฉลองนักบุญฟรานซิสโกอันโตนิโอ ฟาซานีนะครับ ก็เกิดใน ปีประเทศอิตาลีนะ ปีคริสต์ศักราชหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ชื่อจริงก็ชื่อ จิโอวาน เน อิโลนะครับ ปีหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้าก็เข้าอารามฟรังซิสกัน ได้รับชื่อเป็นนักบุญ ได้รับชื่อนักบุญฟรังซิสแล้วก็ นักบุญอันโตนี อันโทนีครับ สองชื่อเลย นะ คือชื่อนักบุญเนี่ยสมัยก่อนบางคนเอาสามชื่อเลยนะบางคนเอาสองชื่อปัจจุบันก็เหลือชื่อเดียวให้มันสั้นลง นะ เขาใช้เวลาศึกษาแล้วเรียน เป็นส่วนใหญ่หลังจากอยู่ในคณะสิบปีก็ได้รับศีลบวชนะอันนี้คือลักษณะเฉพาะของคาทอลิกนะในการจะบวชเป็นบาทหลวง เมื่อเป็นบาทหลวงก็ทำหน้าที่เป็น คนสอนวิชาปรัชญาให้กับภราดารุ่นเยาว์นะ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลเพื่อสมาชิกในคณะ ภายหลังก็ได้รับ เป็นอธิการแฝง ต่อมาเมื่อวาระตำแหน่งที่สุดก็ได้เป็น นวกาจารย์และสุดท้ายก็ทำหน้าที่เป็นพ่อเจ้าวัดในบ้านเกิด ทุกภารกิจที่ทำก็เป็นหน้าที่ที่หลักที่ได้รับ ด้วยความเคารพความศรัทธานะฟังแก้บาป แล้วก็นักเทศที่ใครต้องการตัว แล้วพยานคนหนึ่งก็เล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์นะ ของ ของท่านนะก็คือ ท่านนักบุญอันโตนิโอเนี่ยนะฟรานซิสโกเนี่ยนะฟาซานีเนี่ย เวลาเทศก็พูดแบบธรรมดาแบบผมเนี่ยแต่เปี่ยมไปด้วยความรักต่อพระเจ้าและก็เพื่อนมนุษย์นะ ก็จะใช้คำพูดและก็ตัวอย่างจากพระวรสารปลุกเร้าผู้ฟังให้ทำกิจใช้โทษบาป แล้วก็เป็นเพื่อนกับผู้ยากไร้เมื่อจำเป็นก็ไม่ได้รอที่จะขอร้องผู้ที่สามารถบริจาค นะ นอกจากนี้ก็ยังเป็นรหัสนิกมีชื่อเสียงในชีวิตภาวนาที่ลึกซึ้ง และพระพรเหนือธรรมชาติบางครั้งขณะภาวนาตัว ก็ลอยขึ้นอันนี้ก็เป็นเรื่อง เฉพาะตัวนะฮะไม่ใช่เป็นตายตัวที่ว่าจะลอยได้เลยนะ วันนี้อากาศเย็นดีนะแต่ว่าเขาก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับหนาวสั่นเลยนะไม่ไม่ถึงนั้น ก็สิ้นต่อมาก็สิ้นชีวิตนะเสียชีวิตในปีหนึ่งพันเจ็ดร้อย สี่สิบสองแล้วก็รับประกาศเป็นนักบุญในปีหนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบหกนะก็นะก็ห่างกันอยู่ประมาณ สองร้อยปี นานมากเลยนะเกือบลืม ก็อยู่ในศตวรรษที่สิบเจ็ดนะเสียชีวิตในศตวรรษที่เจ็ดได้เป็นนักบุญในศตวรรษที่สิบเก้า นะ วันนี้ก็นะก็เป็นนักบุญฟรานเชสโกอันโตนิโอ ฟรานซานีส่วนใหญ่จะเป็นทางอิตาลีนะเพราะใกล้เพราะใกล้กรุงโรมนะ ใกล้กรุงโรม อืม เช้าวันนี้ว่าแม่ชีเทเรซาท่านก็บอกว่า เอ่อเราเป็นผู้ถูกเนรเทศจากการประทับอยู่ของพระเจ้าตราบเท่าที่เราอยู่ในร่างกายของเรา และยังคงปรารถนาสิ่งของ โลกนี้อยู่นักบุญฟรานซิสแห่งอาซิซีการพิจเพ่งภาวนาไม่อาจเป็นไปได้หากขาดการบำเพ็ญฌาน และการปฏิเสธตนเอง หนทางไปหาพระเจ้านั้นเรียกร้องสิ่งเดียวที่จำเป็นคือการปฏิเสธตัวเองทั้งทั้ง ภายนอกและก็ภายในโดยการมอบตัวเองยอมจำนนทรมานเพื่อพระเยซูคริสต์และก็เพื่อลบล้างบาปทั้งสิ้นยอห์นแห่งไม้เข็นบอกนะ อันนี้ก็แม่ชีเทเรซาท่านก็เป็นนักบุญไปแล้วใช่ไหมท่านเข้าไปทำงานรับใช้พระเจ้าที่กาลกัตตา การปฏิเสธตัวเอง ต่างกับการที่อย่าดูถูกตัวเอง ปฏิเสธตัวเองหมายถึงว่าปฏิเสธเรื่องของ อยากเยื่อเนื้อหนังตัวเองเรื่องของทางโลกอะนะไม่ยินดียินร้ายในเรื่องของทางโลกอืม ก็ใช่ว่าเมื่ออย่างน้ำท่วมเนี่ยเราก็ไปช่วยแต่เราก็แบบไม่ต้องถึงเสียใจยินดียินร้ายอุเบกขาวางเฉย นะแต่เราก็ไปช่วยนะเป็นกิจศรัทธา อืม ฉะนั้นการปฏิเสธตัวเองหมายถึงว่าการที่ไม่รับไม่สนใจเรื่องสิ่งของฝ่ายโลกอ่ะเช่นว่าเราจะเห็นว่าแม่ชีที่อยู่ในอารามคาเมไลเขาไม่รู้เรื่องโทรศัพท์เลยนะเขาไม่มีโทรศัพท์ไม่มี ไอโฟน ไม่รู้เรื่องทางโลกอะไรเลยอืม แต่ถ้า ทั้งโลกเนี่ยแล้วถ้าเราทำได้แบบเหมือนแม่ชีคาเมไลเนี่ยนะเหมือนพระเยซูคริสต์เนี่ยเราไม่ต้องเจนต้องสนใจโลกนะ ใช่ไหมเออบางคนเขาก็อยู่ในอารามเขาไม่รู้ว่าโลกนี้มีน้ำท่วมนะ <laughs> นะตอนหัว หาดใหญ่นะหรือว่าเขาถ้าเขารู้เขาก็อธิษฐานภาวนาให้ นะ ทีนี้การการที่เราเชื่อในพระเจ้าเนี่ยเราปฏิเสธตัวเองเนี่ยก็ในเรื่องของ เอ่อเรื่องราวของโลคะโลกียะเรื่องของเนื้อหนังแต่เราไม่ดูถูกตัวเองเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยไม่ควรจะดูถูกเป็นพระวิหารขององค์พระเจ้านะอืม อันนี้เป็นเป็นเรื่องปกตินะเป็นเรื่องปกตินะ ในเช้าวันพฤหัสพระวรสารก็อยู่ในลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบถึงยี่สิบแปดเวลานั้นพระเยซูก็ตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่าเมื่อท่านทั้งหลายเห็นกองทัพต่างๆล้อมกรุงเยรูซาเล็มก็จงรู้ไว้เถิดว่าความพินาศของนครนั้นใกล้เข้ามาแล้วเวลานั้น ผู้ที่อยู่ในแคว้นยูเดียจงหนีไปยังภูเขาผู้ที่อยู่ในกรุงจงรีบออกไปเสียผู้ที่อยู่ในชนบทก็จงอย่าเข้ามาในกรุง เพราะว่าวันเหล่านั้นจะเป็นวันพิพากษาลงโทษข้อความที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์จะเป็นจริงทุกประการน่าสงสารหญิงมีครรภ์และหญิงแม่ลูกอ่อนในวันนั้นทุกขเวทนาใหญ่หลวงจะครอบคลุมทั่วแผ่นดิน และพระพิโรธจะลงมาเหนือธรรมชาตินี้ เหนือชนชาตินี้บางคนก็จะตายด้วยคมดาบบางคนก็จะ ถูกจับเป็นเชลยไปอยู่ในประเทศต่างๆกรุงเยรูซาเล็มจะถูกคนต่างศาสนาย่ำยี จนกว่าจะครบ เวลาที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้จะมีเครื่องหมายในดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวต่างๆชนชาติต่างๆบนแผ่นดินจะทุกข์ จะทนทุกข์ทรมานจึงงส่วนเทศต่อเสียงกึกก้องของทะเลที่ปั่นป่วนมนุษย์จะสลบไปเพราะความกลัวและหวั่นไหว หวั่นใจถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในโลก เพราะสิ่งต่างๆในท้องฟ้าจะสับจะสั่นสะเทือนหลังจากนั้นประชาชนทั้งหลายจะเห็นบุตรแห่งมนุษย์เสด็จมาในก้อนเมฆ ทรงพระอานุภาพและพระสิริ รุ่งโรจน์ใหญ่ยิ่งใหญ่เมื่อเหตุการณ์ทั้งปวงนี้เริ่มเกิดขึ้น ท่านทั้งหลายจงยืนตรง เงยหน้าขึ้นเถิดเพราะในไม่ช้าท่านจะได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระแล้วอืม อันนี้นะก็บอกท่าทีของคนที่ เชื่อในพระเยซูคริสต์นะว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรนะ ซึ่ง หลายคนก็ในในอนาคตก็อาจจะเห็นอย่างเราอย่างรุ่นนี้ก็คงไม่ได้เห็น นะ แต่ถ้าเห็นเราก็ตรงยืนตรงเงยหน้าขึ้นนะ ฉะนั้นพระวรสารวันนี้ก็ขายเอ่อนะ เอ่อของอ่า สัปดาห์ที่สามสิบสามเทศกาลธรรมดาของคาทอลิกนะซึ่งมีความหมายเกี่ยวกับการเสด็จกลับมาครั้งที่สองขององค์พระเยซูคริสต์นะ สำหรับความเชื่อคาทอลิกประวัติศาสตร์ก็มุ่งไปสู่เป้าหมายซึ่งก็คือการที่พระองค์เสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่งดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือการตื่นเฝ้าระวังอย่างเช่นตื่นมาอธิษฐานนั่นนะผมตื่นมาตั้งแต่ตีสี่นะวันนี้ <laughs> นะเออผมว่าว่าผมก็ถาม มีหลายคนที่เป็นคนสูงวัยอะไรนะบอกนอนนอนนอนอาจจะนอนสามทุ่ม อ่าแล้วก็ตื่นประมาณสัก ตีสามก็ประมาณหกชั่วโมงใช่ไหมอ่าแล้วหลังจากนั้นก็นอนไม่หลับผมก็ก็ดีเหมือนกันนะตื่นมาก็อธิษฐานก่อนเลยอ่าอ่านพระคัมภีร์อธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ก็ดีเหมือนกันนะเออดังนั้นคนที่มีอายุเยอะๆนอนน้อยก็ก็อ่านพระคัมภีร์ไปอธิษฐานไปนะอ่านหนังสือฝ่ายวิญญาณไปก็แนะนำนะฮะจะไปตื่นตระหนกว่าโอ้โหเรานะนอนนอนไม่หลับบางคนไปกินยานอนหลับไปกันใหญ่เลยติดยานอนหลับอีกคนสูงวัยไม่ได้ไม่ กินยานอนหลับมากๆเนี่ยอาจจะกินแล้ว ทีนี้ไม่ตื่นยาวเลยนะคือพระเจ้าก็รับไปเลย อืม ฉะนั้นหน้าที่ของเราคือคือตื่นเฝ้าระวังโดยเฉพาะการตื่นเฝ้าคือความกระตือรือร้นอยู่เสมอ ให้แต่ให้เราแต่ละคนดำเนินชีวิตคาทอลิกในการรักพระเจ้านะและรักเพื่อนมนุษย์ด้วยชีวิตที่กระตือรือร้น ไม่ใช่ด้วยความเฉยชาอมทุกข์และไร้ชีวิตชีวา อมทุกข์ก็ไม่โอ้ทุกข์ใจนะมันมีความทุกข์นะนะ ไม่ได้นะแล้วความเฉยชาก็ไม่ได้นะเราก็ต้องมี active นะเออหรือว่าเอออยู่สังกตายไร้ชีวิตไปไม่ได้นะครับอันนั้นนะเราก็ต้อง active ตื่นเต้นตลอดเวลาอืม นะ นะ <coughs> ในวันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะที่พระคัมภีร์ก็เข้ากับสถานการณ์ ในประเทศไทยปัจจุบันนี้ที่จริงถ้าดูจริงๆอืม ถามว่าเราควรจะตื่นเต้นกับเหตุการณ์ตรงหาดใหญ่ไหมผมผมไม่ต้องตื่นเต้นเป็นเป็นเรื่องปกติปีที่แล้วก็เป็นแบบนี้ ปีแล้วหาดใหญ่ก็เป็นแบบนี้ทางใต้ก็เป็นแบบนี้อืมนะ แล้วคนคนเดียวกันก็กลับมาก็จะเจอสถานการณ์เดียวกันคนคนเดียวก็จะคนทาง ก็จะโพสต์ต่อว่าที่ไม่ช่วยเหลืออย่างนะ ก็เหมือนเดิม ปีปีหน้าก็ที่จะจะเจอที่เก่าเวลาเดิมอีก อ่าอันนี้หาดใหญ่ยังเจอแค่ แค่ไม่กี่วันก็โวยวายแล้วนะ ถ้าคุณไปดูสมุทรปราการก็เจอทุกวันนะเนี่ยอย่างตอนนี้ถ้าผมอยู่สมุทรปราการเนี่ย ตอนนี้เป็นช่วงที่น้ำขึ้น เดินต้องฝ่าน้ำมาครึ่งตัว ผมนะสามร้อยหกสิบห้าวัน คนสมุทรปราการ เขาไม่เขาไม่โวยวาย <laughs> เออเขาเขาอยู่กับน้ำมาตั้งแต่น้ำท่วมมาตั้งแต่เกิดผมนะ เขาถึงไม่โวยวาย <laughs> นะ อืม ส่วนใหญ่จะเป็นคนต่างถิ่นนะที่จะโวยวายสังเกตดูนะว่าตอนนี้ผมสังเกตหลายคนไม่ใช่คนหาดใหญ่นะหน้าตานี้ไปทางคนมาจาก เอ่ออีสานใต้อะไรนะมันนะผิวเผลนี่ผิวพรรณคนไม่ใช่คนหาดใหญ่เลยนะคนหาดใหญ่เยอะเนี่ย ดังนั้นในลูกาวันนี้นะ อืม ซึ่งอยู่ใน บทที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยนะ ข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบแปดเนี่ย พระเยซูคริสต์ก็ทรงใช้ภาษาเชิงอธิบายจากเรื่องราวต่างๆในพระสัญญาเดิมถึงเหตุการณ์ก่อนหน้าที่กรุงเยรูซาเล็มเนี่ยจะถูกอ่าล่มอ่าถูกทำลายล่มสลาย เวลาของชนต่างชาติพระเจ้าก็ทรงอนุญาตให้กำลังของชนต่างชาติชาวโรมันมีชัยชนะเหนือชาวอิสราเอล และก็สร้างอาณาจักร ของพวกชาวโรมันได้ก็ก็เป็นจริงตามนั้น ทีนี้ประชาชนทั้งหลายก็จะเห็นบุตรแห่งมนุษย์พระสิริโรจน์ยิ่งใหญ่ภาพนิมิตเนี่ยในพระคัมภีร์นี้ก็บอกภาพนิมิตก็มีความหมาย รวมถึงการสถาปนาพันธสัญญาใหม่และการเสด็จกลับมาครั้งที่สองขององค์พระเยซูคริสต์ พระอาณาจักรของพระเยซูคริสต์ก็จะต้องผ่านหนทางแห่งความยากลำบากความ ทุกข์ทรมานจากการถูกเบียดเบียนในขณะที่กำลังมุ่งไปสู่ความสมบูรณ์ในวันเราคำว่าพระอาณาจักรเนี่ยถ้าคนไปตีตามตัวอักษรเนี่ยมันต้องมันต้องเป็นตึกรามบ้านช่องจะเป็นที่ดินนะคำว่าอาณาจักร พระอาณาจักรพระศาสนจักรคริสตจักรมันไม่ใช่เราถ้าเราอ่านแบบคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ย ก็จะคิดว่าเออ วันนี้ผ่านวัดคาทอลิกผ่านคริสตจักรของคริสเตียนอันอันอันเป็นตึกเขาเรียกว่าสถานที่ประชุมสถานที่นมัสการ แต่จริงๆพระอาณาจักรหรือศาสนาจักรพระศาสนาจักรหรือคริสตจักรคือตัวของคนที่เป็นคาทอลิกอย่างผมเนี่ยนะก็เป็นพระอาณาจักรเป็นคริสตจักรเป็นพระวิหารขององค์พระเจ้านะจะต้องผ่านหนทางแห่งความทุกข์ยากลำบาก นะแล้วก็ความทุกข์ทรมานจากการถูกเบียดเบียนอันนี้เป็นเรื่องปกติของเราชาวคาทอลิกจะต้องเจอนะ ถ้าใครที่ไม่เจอนี่ก็ต้องอืม เอ๊ะทำไมมันอ่าเราต้องพิจารณาตัวเราแล้วล่ะนะอืมทุกคนมันต้องเจอแน่ หนทางแห่งไม้กางเขน ฉะนั้นใครที่มาบอกว่าเอ้ยถ้าเชื่อพระเจ้าแล้วมันจะไม่เจออะไรเลยนี่นะแสดงว่าเขาไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ข้อนี้ อืม นะเขาไม่ได้อ่านลูกาข้อนี้นะอืม ดังนั้นอ่าเนี่ยเราก็จะถูกเบียดเบียนอ่านะในขณะที่เราก็จะมุ่งไปสู่ความ สมบูรณ์ในวาระท้ายนะในวาระสุดท้าย นะคือจิตกับวิญญาณเราก็จะไปสู่ความ สมบูรณ์ในวาระสุดท้ายคือตอนนี้ร่างกายเราจะถูกเบียดเบียนมาแค่ชั่วคราวนะอ่าอยู่ไหมหกสิบปีเจ็ดสิบปีห้าสิบปีแปดสิบปี แต่ว่าความสมบูรณ์เนี่ยของจิตและวิญญาณมันอยู่ในสวรรค์มันสมบูรณ์แบบ นะอันนั้นอนันตกาลเลยนะ อืม ทีนี้ในพระคัมภีร์วันนี้นะ อ่าเขาก็โยงไปที่ พระคัมภีร์ใน ในยุคของ เอเสเคล บทที่สิบสี่ ข้อสิบสี่นะ แล้วก็โยงไปที่ยอห์นบทที่สิบเอ็ดข้อห้าสิบสอง ก็พูดถึงพันธสัญญากับโนอาห์ อันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับน้ำท่วมนะแล้วก็มีสร้างเรือโนอาห์มันก็ตรงกับตอนนี้มันคือมันแบบ มันมันไม่ใช่เหตุบังเอิญมันเหมือนเป๊ะๆเลยนะครับเข้ากับเหตุการณ์ของคนไทยตอนนี้เลย ในพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงทำไว้กับโนอาห์ก็มีผล บังคับใช้ตลอดช่วงเวลาของ นานาชาติจนถึงการประกาศพระวรสารแก่นานาชาติเพราะนั้นพระคัมภีร์ก็ให้ความ เคารพนับถือแก่บุคคลสำคัญของชาติต่างๆบางคนเช่นอาเบลผู้ชอบธรรม มักคีเซเดต กษัตริย์และสมณะซึ่งเป็นรูปแบบของพระคริสตเจ้าหรือโนอาห์ดานิเอลและก็โยบและก็นะผู้ชอบธรรม ทีนี้พอมาในพระพันธสัญญาเดิมยอห์นบทที่สิบเอ็ดข้อห้าสิบสองพระคัมภีร์ก็บอกว่าผู้ดำเนินชีวิตตามพันธสัญญาที่พระเจ้าทรงทำไว้กับโนอาห์ ก็อาจบรรลุถึงความศักดิ์สิทธิ์ได้สูงเพียงใดเมื่อเขารอคอยพระเยซูคริสต์ผู้ที่จะทรงรวบรวมบรรดาบุตรของพระเจ้าที่กระจัดกระจายให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวไม่ว่าวันต่อไปวันวันหนึ่งก็จะกลับใจมาวันนี้ก็อาจจะไปเป็นลัทธินิกายอะไรก็เรียกกลับมานะให้มันเป็นหนึ่งเดียวคืออยู่ในพระอาณาจักรสวรรค์ ฉะนั้นการเสด็จกลับมาเนี่ยของพระเยซูเนี่ยนะ ในพระคัมภีร์เนี่ยในโรมบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบนะ แล้วกิจการบทที่สามข้อสิบเก้า ยี่สิบเอ็ดนะโรมบทที่สิบเอ็ดข้อสิบห้า เอเฟโซหรือเอเฟซัสบทที่สี่ข้อสิบสาม หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อยี่สิบแปดก็พูดไว้ การเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมาอย่างพระสิริรุ่งโรจน์นะแล้วก็เป็นความหวังของ อิสราเอล ชาวอิสราเอลหมายถึงประชากรของพระเจ้านะความหมายอิสราเอล บางคนว่าพอพูดอิสราเอลก็ไปถึงตะวันออกกลางไม่ใช่นะ ดังนั้นการเสด็จมาอย่างรุ่งเรืองของพระเมสสิยาที่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาใดก็ได้นะของประวัติศาสตร์ นี้นะ ขึ้นกับการที่พระองค์ได้รับการยอมรับจากอิสราเอลทั้งหมด อันนี้มีเงื่อนไขนะซึ่งส่วนหนึ่งของอ่า ของชาวอิสราเอลก็ยังมีจิตใจที่ กระด้างแข็งกระด้างไม่มีความเชื่อ นะเหมือนดังที่โรมบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบบอกไว้ดังนั้น ในองค์พระเยซูคริสต์ นักบุญเปโตรก็กล่าวว่าชาวยิวที่กรุงเยรูซาเล็มในวันเปนเทคอสเตเนี่ย นะ ดังนั้นท่านจงเป็นทุกข์กลับใจหันหาพระเจ้าเถิดเพื่อบาปของท่านจะได้รับการอภัยและดังนี้ องค์พระผู้เป็นเจ้า ก็ทรงบันดาลให้เวลาแห่งการให้กำลังใจมาถึง และจะทรงส่งพระคริสต์เจ้าที่พระองค์ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้ามาหาท่านคือพระเยซูเจ้า พระองค์ยังต้องทรงรออยู่ในสวรรค์จนกระทั่งเวลาที่ จะทรงฟื้นฟูทุกสิ่งขึ้นใหม่ดังที่พระเจ้าตรัสไว้ตั้งแต่โบราณกาล โดยปากของบรรดาประกาศก ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ในกิจการบทที่สามข้อสิบเก้า ยี่สิบเอ็ด อันนี้คือเปโตรพูดไว้ เราก็จะเห็นว่าในน้ำท่วมเนี่ยนะที่หาดใหญ่เนี่ยมีคาทอลิกมีคริสเตียนไม่โวยวายเลยเลยเห็นไหม มีคริสตจักรคริสเตียนอยู่ที่นั่นทุ่งสงหาดใหญ่แล้วก็มีวัดคาทอลิกอยู่ที่หาดใหญ่ นะไม่โวยวายไม่พอจึงไปช่วยนะเมื่อวานเฮลิคอปเตอร์เขาไปลง นะของคาทอลิกไปส่งเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วก็ไปโยนของ ช่วยเหลือคนหาดใหญ่ คริสเตียนก็เอาของไปแจก เนี่ยอันนี้ก็คือ สิ่งที่เรากระทำนะใช่ไหม มันก็เป็นการที่บอกว่าเราเนี่ยจะต้องให้สถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยเป็นเป็นสิ่งเตือนใจสำหรับคนที่เขาไม่ได้เชื่อเนี่ย ก็นะเราก็ไปช่วยเขาอืมอืม ดังนั้นการช่วยนี่ก็แยกกับการประกาศข่าวดีแน่นอนนะเป็นการช่วยเขาส่งเคราะห์เขาอืมใช่ไหม เราผู้เป็นคริสเตียนเป็นคาทอลิกไม่ได้รับความเดือดร้อนเลยแม้ว่าจะอยู่ในในหาดใหญ่ด้วยกัน มันคือหาดใหญ่เนี่ยมันกว้างมันไม่ได้ท่วมทุกจุด นะมันเป็นบางจุดนะ ใช่ไหมถ้าคุณดูในภาพเนี่ยไอ้ไอ้ที่ไปช่วยเนี่ยนะพอเสร็จแล้วเขาก็เอากลับมาเขาก็ดูถนนนะมันมีหลายพื้นที่ที่ไม่ได้ท่วมนะอย่างวัดคาทอลิกนี่ก็ไม่โดนคริสตจักรของคริสเตียนก็ไม่โดน นะ เราจะเห็นวัดของชาวพุทธก็ไม่มีปัญหา ศาลเจ้าก็ไม่มีปัญหาเป็น ศาลเจ้าของ คนที่หาดใหญ่พวกนาจงนาจาอะไรก็ไม่มีปัญหา เขามีเป็นที่แหล่งกลายเป็นแหล่งช่วยเหลือของคนเดือดร้อนไป เออนะ นักบุญเปาโลก็สะท้อนความคิดเดียวกันว่า กับเปโตรว่าการที่พระองค์เนี่ยทรงรับ พวกเขากลับมาอีกเป็นสิ่งใดถ้าไม่ใช่เป็นชีวิตที่คืนมาจากบรรดาผู้ตายในโรมบทที่สิบเอ็ดข้อสิบห้า คือชีวิตเนี่ยที่ได้รับการคืนจากผู้ตายคือมันจะมีจิตกับวิญญาณเขาจะไปอยู่ในสวรรค์ ดังนั้นการที่ชาวยิวทุกคนเข้ามารับความรอดพ้นจากพระเมสสิยาหลังจากที่ชนต่างชาติเข้ามามีความเชื่อครบ จำนวนเสียก่อนนั้นก็เป็นโอกาสให้ประชากรพระเจ้าบรรลุถึงความสมบูรณ์ของพระเยซูคริสต์ เรานี่จะบรรลุถึงความสมบูรณ์เลย ความรอดพ้นเนี่ยนะเพราะเราเราถูกเบียดเบียนถูกอะไรเงี้ยนะอืมอย่างนี้เราจะเห็นนะเกิดวิกฤตการณ์ต่างๆน้ำท่วมเนี่ยสึนามิอะไรเงี้ยนะ ก็คาทอลิกก็ต้องลงไปช่วยทุกที อย่างตอนสึนามิเนี่ยคาทอลิกเหนื่อยเลยนะต้องลงไปช่วยอืมเห็นไหม เออเมื่อวานคาทอลิกก็ลงไปช่วยก็ใช้สรรพกำลังเลยทั้งทั้งน้ำอาหารการกินมีใช้เฮลิคอปเตอร์ลงไปอ่าเห็นไหม อืม ห้าหมื่นก็ต้องจ่ายแสนหนึ่งก็ต้องจ่ายเนี่ยจ้างเฮลิคอปเตอร์บินไปเนี่ยนะ ถึงนั้นความสมบูรณ์ของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยเอเฟซัสบทที่สิบสี่ข้อสิบสามซึ่งในการนี้พระเยซูก็ทรงเป็นทุกสิ่งในทุกคนนะในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อยี่สิบแปดเป็นทุกสิ่งนะ เราก็จะเห็นได้ว่านะ การที่พระเจ้าทรงเป็นทุกสิ่งก็ถูกนำมาอยู่ใต้อำนาจของพระองค์ นะ พระพระอาณาจักรของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยที่เป็นปัจจุบันอยู่แล้วในพระอาณาจักรของพระองค์ก็ยังไม่สมบูรณ์โดยการเสด็จมาในโลกของพระมหากษัตริย์ นะทรงพระอำนาจและก็พระสิริโรจน์ยิ่งใหญ่ในลูกาบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อยี่สิบเจ็ดใช่ไหมฮะ ฉะนั้นพระอาณาจักรของพระเจ้ายังถูกต่อต้านจากอำนาจชั่วร้ายแม้ว่าอำนาจชั่วร้ายเหล่านี้ได้ถูกปัสกา ของพระเยซูคริสต์ พิชิตอย่างเด็ดขาดไปแล้วก่อนที่ทุกสิ่งจะถูกปราบให้อยู่ใต้อำนาจของพระองค์ก่อนที่ฟ้าใหม่แผ่นดินโลกใหม่จะมาถึงที่ซึ่งความยุติธรรมจะพนักอยู่นั้นพระอาณาจักรที่กำลังจะเดินทาง อยู่ในโลกนี้ก็ใช้ศีลศักดิ์สิทธิ์ ระเบียบปฏิบัติต่างๆแสดงให้เห็นสภาพของโลกนี้ที่จะผ่านพ้นไป ขณะที่พระอาณาจักรเองก็ดำรงอยู่ท่ามกลางสิ่งสร้างที่ยังคงร้องไห้คร่ำครวญ ประหนึ่งหญิงคลอดบุตรอยู่จนถึงบัดนี้นะวันนี้ และกำลังรอคอยการเปิดเผยของบรรดาบุตรพระเจ้า เพราะเหตุนี้ ใครคือบุตรพระเจ้าใครเปิดเผยเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะผมก็เปิดเผยพูดไป เพราะเหตุนี้บรรดาคาทอลิกจึงอธิษฐานภาวนาโดยเฉพาะในพิธีบูชามิสซาขอบคุณพระเจ้า เพื่อขอให้พระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาโดยเร็วโดยทูลว่าข้าแต่องค์พระเจ้าเชิญเสด็จมาเถิดในวิวรณ์บทที่ยี่สิบสองข้อยี่สิบนะ อันนี้ก็เป็น เป็นชีวิตประจำวันนะนะนะอันนี้ก็เป็นการเปิดเผยขององค์พระเจ้าในยามเช้าวันนี้นะก็พระคริสตธรรมยามเช้าก็ขอพระเจ้าประทานสติปัญญาพลานามัยนะความเชื่อที่เข้มแข็งทั้งจิตและวิญญาณของคุณให้เดินไปในหนทางขององค์พระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรเดชะพระนามพระบิดาพระบุตรและพระจิตอาเมน